พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ภาพตัวนี้สำคัญมากคือไม่มีใครถือหุ้นวินตรงๆเลยไม่มีเลยที่ผ่านมันมาเกิดถือหุ้นตรงๆตอนที่ GML เข้ามาถือหุ้นวินอันนี้จาก 59.45% ก่อนไปถึง GML เนี่ยมันก็มีการขายโดย GML ไปโน่นขายไปโน่นขายไปนี้ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปผมไม่แน่ใจคุณนพพอจำได้ไหมครับว่า GML ในปัจจุบันถือเท่าไหร่
ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
30 ปลายๆครับ
แต่ประเด็นสำคัญมีตรงนี้ครับแต่ผมไม่วิเคราะห์และไม่วิจารณ์แต่จะชี้ให้เห็นว่ามันเป็นประเด็นต่อไปในอนาคตอยู่ตรงนี้ครับศาลตัดสินแตกต่างกัน3ศาลถูกไหมครับ2ศาลบอกมันไม่มีทางปลอมผู้เชี่ยวชาญก็ว่าไปผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ทำอะไรนอกจากเห็นอะไรไม่เห็นนะก็นั่งดูเปรียบเทียบไปท่านเคยโดนตอนสมัยที่ใช้เช็คบ่อยๆท่านเคยโดนแบงค์เรียกไปมาให้ไปเซ็นใหม่คือเซ็นแล้วมันไม่เหมือนนะเขาก็ดูอยู่แค่นี้มันก็ขึ้นอยู่เอาอะไรมาเปรียบเทียบกับอะไรแล้วบอกเหมือนหรือไม่เหมือนหนักเบายังไงเราก็ไม่รู้นะครับผู้เชี่ยวชาญซึ่งผู้เชี่ยวชาญพวกนี้เป็นตำไม่ใช่เป็นอะไรครับก็เป็นแผนกสิ่งที่เกิดขึ้นคือขัดแย้งกันไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยศาลอาญาล่าสุดแต่ผมชอบภาพที่เป็นสไลด์มากกว่าภาพตัวเองนะครับต้องคาตัวนั้นทิ้งต้องดูตรงนี้ครับที่ท่านถามคำถามพวกนี้คำถามคมมากเป็นคำถามคมมากและเป็นคำถามที่นักกฎหมายทั้งหลายต้องไปวิเคราะห์เมื่อศาลบอกว่าสัญญาซื้อขายหุ้น REC มาให้ดร.เกษมเนี่ยปลอมปลอมนั่นคืออะไรปลอมนั่นคือแล้วตอนนี้หุ้นเป็นของใครนะครับปลอมก็แสดงว่าโมฆะโมฆะก็แสดงว่าใครที่เอาไปก็โมฆะหมดอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ใครถือหุ้นนี่เป็นคำถามที่เราก็ตั้ง question mark ไว้แล้วเพราะมันยังมีการฟันธง GML ก็ไม่ได้หุ้น GML จะได้หุ้นได้ไงเพราะ GML ได้ไปจากดร.เกษมก็ในเมื่อดร.เกษมบอกว่าฉันไม่ได้ซื้อสัญญาปลอมก็ปลอมก็ยกเลิกไปก็นั่นเป็น question mark ถูกไหมครับมันก็กลับไป day one เลยผมขออนุญาตคุณนพเนื่องจากคุณนพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแต่ผมเป็นคนไปเบิกความเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่เราบอกคือคุณนพต้องไม่ยุ่งนอกจากเสนอตัวว่าคุณนพมีผู้ซื้อมันหรือเปล่าผมเนี่ยมาได้รับ report ตัวนี้ใช่ไหมครับจากการที่บริษัทเข้าไปเนี่ยผมบอกว่าเวลาที่เราเรียก FA ตีราคาทรัพย์สินเนี่ยเขาตีราคาอย่างไรผมก็อธิบายศาลอังกฤษอย่างนี้นะครับบอกว่าศาลครับการตีราคาหุ้นเนี่ยมันไม่เหมือนที่ดินมันไม่เหมือนอสังหาริมทรัพย์นะที่มันมีราคาหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพในแต่ละขณะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจบริษัทมีความเป็นไปได้ดีมันก็มีโอกาสแต่ถ้าธุรกิจไม่มี potential จะตีราคายังไงวันนั้นผมได้รับข้อมูลมาจากทางกรรมการของบริษัทหรือผู้บริหารของบริษัทในยุคนั้นบอกว่าราคา ที่เขาซื้อขายกันเนี่ยราคาทั้งหมดเป็นราคา book value book value แปลว่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าวัตแบกจะมีหรือเปล่ามันไม่สามารถบอกได้ว่าผลประกอบการของอีก 4-5 บริษัทจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาดู book value ก็คือบริษัทที่เกิดขึ้นตรงนั้นศาลอังกฤษเขาก็งงเขาก็บอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันไม่เท่ากับราคาที่คุณนพซื้อไปมันไม่แตกต่างกันขนาดนี้อันนี้คุณนพต้องตอบว่าคุณนพไปซื้อมาราคาขนาดนั้นเพราะอะไรแต่ว่าในการตีราคาที่คุณหญิงซื้อไปเนี่ยคือ book value คุณนพช่วยตอบราคาที่ซื้อจากคุณนพพรนะครับ
ราคาที่ผมซื้อจากคุณนพรนะครับที่มีข่าวว่าราคา700ล้านเหรียญต้องชี้แจงครับจริงๆแล้วผมซื้อเนี่ยคือ175ล้านเหรียญแต่ถ้าโครงการอีก5โครงการที่เหลือสำเร็จและบริษัทเอาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้นั่นเรียกว่า bonus payment 525ล้านเหรียญซึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณบริษัทคุณนพรต้องมอบให้ต้องมีสัญญาซื้อขายไฟต้องมีสัญญาที่ดินกับสปก.คือสำนักงานที่ดินปฏิรูปที่ดินมันก็มีรายละเอียดตรงนั้นอยู่ไม่ใช่ว่าวันแรกผมบอกว่าจะซื้อ700ล้านเหรียญแล้วไปตามสัญญา700ล้านเหรียญเลยมันมีรายละเอียดของสัญญาครับผมต้องที่คุณวีระวงศ์ได้อธิบายว่าผลจากคำพิพากษาเนี่ยสามศาลเนี่ยมีศาลหนึ่งที่เห็นต่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลของคำพิพากษาศาลที่เห็นต่างเนี่ยจะมีผลอะไรอย่างไรบ้างอันนี้ผมต้องขอเวลาให้ปรึกษากับทีมที่ปรึกษากฎหมายว่าแล้วเราต้องทำยังไงต่อและผลมันเป็นอย่างไรตอนนี้ผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวเนื่องนะครับจากชาร์ตด้านล่างที่คุณวีระวงศ์อธิบายนะครับว่าหุ้นนี้มันได้ออกจาก IEC มาอยู่ที่คุณกอแก้วแล้วไปที่ CML แล้วผลตรงนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคำถามที่อยู่บนชาร์ตเนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ WEH
ผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญศาลอังกฤษคดีกฎหมายอังกฤษก็ไม่ทราบอย่างไรแต่ว่าในขณะนี้เดี๋ยวมันคงต้องมีกระบวนการที่จำได้ไหมที่มีคนอังกฤษคนนึงเขาถูกฟ้องอยู่ด้วยคนนี้เขายังอุทธรณ์อยู่เขาก็คงจะเอาข้อเท็จจริงตัวนี้เข้าไปเพื่อให้ศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นคนที่ตัดสินอะไรของเขาเนี่ยเขาจบไปแล้วล่ะแล้วเขาก็ไม่อนุญาตให้อุทธรณ์จริงๆด้วยนะครับแต่ว่าคนที่อังกฤษที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยกำลังขออนุญาตอุทธรณ์อยู่ผมไม่รู้ไปถึงตรงไหนแล้วที่ถ้าเขาขออนุญาตอุทธรณ์สำเร็จและมีการอุทธรณ์ประเด็นที่น้องพูดเนี่ยมันต้องเข้าไปแน่ๆว่าศาลอังกฤษมาตัดสินเรื่องโกงเจ้าหนี้ในประเทศไทยผิดเพี้ยนไปขนาดนี้ได้อย่างไรถ้าปรากฏว่ามีการเปลี่ยนตัวจริงในขณะนั้นไทยพาณิชย์ไม่ได้สัญญานะครับว่าถ้าเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นแล้วจะให้เงินกู้เพราะฉะนั้นที่ใครที่รับหุ้นตัวนี้ไปก็เทคความเสี่ยงว่า 2,400 ล้านอาจจะหมดเลยก็ได้ซึ่งมันจะหมดมาได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าไอ้โปรเจกต์ที่ทำไปแล้ว2โปรเจกต์ก็เดินไปถูกไหมก็สร้างรายได้แต่กำลังจะถูก sue หรือเปล่าจาก GE ที่ไม่สามารถจ่ายเงินส่วนที่เหลือเขาได้จะถูก sue หรือเปล่าจากการไฟฟ้าอีกไม่รู้กี่อันที่เราไปทำให้แผนเรื่องไฟฟ้าของประเทศชาติมันหายไป 5-6 โครงการพวกนี้คือมันผิดสัญญาเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ FA เขาไม่ได้เอาเข้ามาเพราะเป็นประเด็น legal ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ book value ในวันนั้น คุณนพพรฟ้องเนี่ยมันต้องถือว่าจบแล้วมันไม่มีอะไรแล้วพอฟ้องครบทั้งแพ่งทั้งอาญาก็ไม่มีอะไรที่เหลือก็เป็นเรื่องว่าไปตามหลักกฎซึ่งเผอิญหลายเรื่องเนี่ย มันสับสนนะครับแล้วมันต้องใช้เวลาย่อยสลายตามที่เราคุยกันเนี่ยเนื่องจากหุ้นมันก็มันไม่ใช่หุ้นออกจาก REC แล้วไปยังดร.เกษมแล้วไป GML มันยังไปคนอื่นอีกเยอะแยะมากมายแล้วมันแก้อย่างฉะนั้นในขณะนี้ผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยต้องถอยออกมาอย่ายุ่งครับต้องถอยออกมาอย่ายุ่งเพราะยุ่งเข้าไปแล้วคุณเข้าไปอยู่ในอะไรก็ไม่รู้จนกว่าจะสรุปได้สำเร็จเพราะตัวนี้เป็นเรื่องที่ก็แบบที่บอกคือสองศาลบอกว่าไม่ปลอมอีกศาลบอกปลอมเนี่ยนะครับมันจะงงอยู่ว่ามันผลมันคืออะไรนะครับแล้วผลที่มันเกิดขึ้นกับคำพิพากษาตัวนี้มันลามไปถึงตรงนั้นแต่สำหรับคุณนพพรต้องเรียนนิดนึงว่าจะเห็นเส้นที่วางอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ Wind Energy ถ้ามันอยู่ข้างบนไม่ได้ลงมาถึง Wind Energy หรอกทั้งหมดที่เป็นการพูดเนี่ยพูดเอาง่ายเข้าว่าจนกระทั่งคนเขาสับสนไปหมดจริงๆไม่เกี่ยวกับ Wind Energy มันหยุดอยู่แค่ REC เนี่ยแหละครับก็ขอบคุณพี่นะครับแต่ตามที่ผมเรียนคือประเด็นเนี้จะเป็นประเด็นใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามันหยุดอยู่แค่ Wind เนี่ยมันง่ายเพราะว่า Wind มันบริษัทนอกตลาดแต่ถ้าเกิดบริษัทนอกตลาดเข้ามายุ่งกับ Wind เนี่ยมันยุ่งนะตอนนี้นะครับและยังมีผู้ถือหุ้นของบริษัทในตลาดอีกตอนนี้ลามกันแบบไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ต้องนั่งนิ่งๆแล้วติดตามไปเรื่อยๆหลังจากภาพนี้เกิดขึ้นมันก็มีความชัดเจนว่าคุณนพพรไม่ได้เกี่ยวอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันการเงินคือไทยพาณิชย์ก็มาให้กู้ไปครบทุกโครงการนั่นคือสาเหตุที่ Wind Energy จึงกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าขึ้นมาเพราะโปรเจกต์ทั้งหมดมัน complete ได้จำได้ไหมฮะมันมีช่วงแรกมีความฝันมีช่วงหนึ่งความฝันพังทลายในขณะนี้ความจริงเกิดแล้วอะไรทำนองนี้มันจะเป็นฉากๆงั้นมูลค่าหุ้นมันจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละส่วนคำตอบในขณะนี้คือไม่มีประเด็นกับ EGAT ไม่มีประเด็นกับ GE เพราะทั้งหมดได้รับเงินกู้จากไทยพาณิชย์มาแล้วก็เป็นไปด้วยดีสิ่งที่น่าสนใจคือมีคำถามว่าจากไทยรัฐมั้งครับที่บอกว่ามีการใช้เครดิตของครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยผมจำได้ว่าในสัญญากู้เงินตอนที่ไทยพาณิชย์บอกว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นไปเป็นคุณหญิงแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อคุณหญิงมอบหมายให้คุณนพเป็นผู้ดูแลเนี่ยเขามาผูกกับคุณนพนะเขามาผูกกับคุณนพว่าขอให้วินเนี่ยยังมีคุณนพเป็นตำแหน่งประธานบริหารหรืออะไรอยู่ไม่ทราบ
ประธานบริหาร
แต่ในขณะนี้มันไม่ได้เป็นแล้วแต่เนื่องจากไทยพาณิชย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าบริษัทมันไปได้แล้วมันก็ไม่มีปัญหาผมเข้าใจว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนเพราะมันมีเหตุการณ์หลายช่วงช่วงแรกที่บอกว่าคุณนพเขามีมองแล้วว่ามันน่าจะใช่ตอนนั้นเนี่ยปัญหาที่มันอยู่ที่วัตแบกมีจริงๆแต่ถ้าเปลี่ยนผู้ถือหุ้นจากคุณนพพรไปยังคุณนพแล้วไทยพาณิชย์ให้กู้วัตแบกก็จะเกิดได้ที่เหลือคือจะให้กู้ต่อไปหรือไม่อย่างไรตัวนี้จึงเป็นที่มาของคำว่า bonus payment ถ้ามันเป็นจริงเพราะถ้าใครไปจ่าย700แต่วันแรกก็โง่ถ้ามันเป็นจริงมันก็เป็นแต่มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายไอ้จุดที่2ก็คือว่าวันที่เกิดเหตุการณ์ตัวนี้ที่บอกว่าความฝันทั้งหมดมันน่าจะหายไปแล้วก็คือว่ามันกลับมาที่เดิม คือว่าตะแบกติดอีกแล้วติดตอนนี้ติดหนักเลยตรงที่ว่าคุณนพก็เป็นผู้ถือหุ้นไม่ได้เพราะทะเลาะเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมเขาอ้างว่าเขาจะได้หุ้นคืนแต่ได้หุ้นคืนนี่คือหุ้น REC คืนพอเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในวันนั้นต้อง take risk ว่าถ้าเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นแล้วไทยพาณิชย์จะให้กู้หรือไม่เพราะไทยพาณิชย์ไม่พูดอะไรไทยพาณิชย์ไม่มีสัญญาใจสัญญาปากสัญญาตัวหนังสืออะไรว่าคุณเปลี่ยนตัวผู้ถือหุ้นแล้วผมจะให้กู้เพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของการที่ใครที่เข้าไปซื้อก็ซื้ออยู่บน2โครงการบวกด้วย1อาจเป็นไปได้2คือเจ๊งหนักกว่านี้เจ๊งหนักกว่านี้คือถ้าไปผิดสัญญาใครก็วินก็เจ๊งหนักกว่านี้แต่ถ้าปรากฏว่าไทยพาณิชย์ให้กู้ก็ดีขึ้นไปแต่ไม่มีเค้าลางอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือคำตอบที่จะมีว่าแต่ละช่วงแต่ละตอนราคามันก็จะไม่เหมือนกันก็ว่าไปเรื่อยเขาไม่เข้าใจ112เราหรอกแต่เขารู้ว่ามันเป็นประเด็นร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะศาลจะตัดสินมันต้องมีหลักการศาลอังกฤษเขาจะหลีกหนีไม่พูดอะไรทั้งสิ้นแต่เขาจะพูดว่าเป็นไปได้ไงจะไม่ให้กู้ยังไงก็ให้กู้หลักอีกอันหนึ่งผมลองแถมเข้าไปนิดตอนที่แบงค์ให้กู้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในบริษัทที่มี potential ว่าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยวิธีการทำงานของแบงค์เนี่ยเราเรียกว่า cross sell ไปเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งที่เข้าไปก็คือว่าถ้าเธอเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ฉันก็จะเป็น financial advisor นะเขาเอาตัวนี้มาผูกว่าเพราะฉะนั้นไทยพาณิชย์ยังไงก็ต้องให้กู้เพื่อที่จะเข้าตลาดได้ซึ่งมันคนละประเด็นผมจึงจะบอกเสมอว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องอันตรายของคนที่พยายามจะตัดสินเรื่องในเวทีที่คุณไม่รู้จักงั้นเขาไม่รู้จักอะไรเลยแล้วก็ใช้อะไรก็แล้วแต่ที่ตรงนั้นไม่เป็นไรความเชื่อในเรื่องที่ตัวเองไม่รู้จักนั้นเรื่องหนึ่งแต่ความเชื่อที่ขัดหรือแย้งกับสิ่งที่พยานพูดไว้แล้วไม่มีพยานหลักฐานอื่นโต้แย้งไอ้เนี่ยมันผิดกติกาเพราะมิฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าศาลจะตัดสินอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือไม่ใช่ศาลจะตัดสินมันต้องมีหลักการฟังพยานหลักฐานซึ่งหลักการฟังพยานหลักฐานเนี่ยพวกท่านอาจจะเคยได้ยิน proof beyond reasonable doubt บ้างใช่ไหมครับแล้วก็ preponderance of evidence แล้วก็จากนั้นก็คือบอกว่า cogent แปลว่ามันต้องเกิน 50% นะในคดีนี้ใช้หลัก cogent แปลว่าถ้าจะไปเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งคุณต้องมีหลักฐานเกินกว่า 50% แต่ถ้าเป็นคดีแพ่งปกติเนี่ยอยากจะเลือกเชื่ออะไรเห็นอีกฝ่ายหนึ่งน้ำหนักมากกว่าแค่นี้ก็เลือกเชื่อได้อาญาเนี่ยคือต้องไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยมาหลักที่2แล้วศาลอังกฤษผ่านหลักนี้มาได้ยังไงเขาเขียนเองว่าเขาจะใช้หลักนี้แต่สิ่งที่เขาตัดสินคือมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนก็คือว่าทำไมผมถึงพูดขนาดนี้และหนักขนาดนี้เพราะว่าตอนจบผมไม่มาแล้วอายุผมขนาดนี้แล้วลูกผมก็เรียนจบกันเกือบหมดแล้วไม่ต้องไปอังกฤษก็ได้แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็น case study ต่อสำหรับประเทศอย่างเราแล้วมันกำลังส่งสารต่อไปหรือเปล่าว่าผมตั้งคำถามต่อไปนี้คุณอย่าไปยุ่งกับคนอังกฤษใช่ไหมเพราะถ้าคนอังกฤษถูกฟ้องเมื่อไหร่คุณโดนดึงไปที่ศาลอังกฤษเลยอย่างนั้นหรือเปล่าผมทราบมาว่านักวิชาการที่อังกฤษไม่ได้สนับสนุนนะครับที่ศาลอังกฤษจะใช้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตแบบนี้ก็เป็นการต่อสู้กันทางความคิดแต่เผอิญเราเนี่ยหลุดไปเป็นจำเลยผมจึงต้องพูดในเรื่องนี้แรงเพราะอีก ตัวหนึ่งที่ตามมาคือคุณกำลังล่วงละเมิดอำนาจตุลาการของไทยหรือเปล่าทำไมคุณไม่ปล่อยให้ศาลไทยตัดสินคุณรู้ทั้งรู้อยู่ว่ามีคดีอาญาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วคุณโดดเข้ามาตัดสินทำไมทั้งที่โดยหลักทั้งหมดมัน support หมดว่าศาลไทยต้องเป็นคนฟังเรื่องนี้ไม่ใช่คุณเราต้องหาคำตอบว่ามันเป็นเพราะเรามีพยานผู้เชี่ยวชาญเข้าไปสู้กันทางด้านของคุณนพพรก็มีทางเราก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเข้าไปศาลเขียนในคำพิพากษาเองว่าจากการเบิกความทั้งหมดเขาเชื่อว่ามาที่ประเทศไทยก็ได้รับความเป็นธรรมอยู่ในคำพิพากษาผมเรียนนี้แล้วกันว่าคนเรามันก็เก่งและเชี่ยวชาญในคนละแบบเอาเป็นว่านอกประเทศไทยเราไม่คอมเมนต์นะแต่ในประเทศไทยมันจบแล้วเท่าที่ผมสัมผัสก็คือเขาไม่ได้มีความรู้และมากมายเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทย ในขณะนี้มันเร็วเกินไปกว่าที่จะมาสรุปเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องมันเยอะนะครับมันไม่ใช่กอไก่กับขอไข่ตอนนี้มันลามออกไปยังเรียกว่าอะไรนักลงทุนอะไรเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ทำบทวิเคราะห์ให้มันชัดเจนว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไปยังไงในทางกฎหมายมันกระทบใครบ้างเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่ควรพูดออกสื่ออย่างนี้มันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับมันลิงก์กลับไปเรื่องที่ผมทิ้งไว้เป็นนัยยะใครเป็นเจ้าของกันแน่ครับมันก็ไปพิสูจน์ความเป็นเจ้าของกันตรงนั้นซึ่งตอนนี้สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่ามันไม่ใช่ he said she said ใครพูดอะไรยังไงเป็นคำพิพากษาก็ผูกพันทุกคนใช่ไหมมันก็ต้องกลับไปวิเคราะห์อย่างนี้แล้วมันกระทบไปถึงขนาดไหนยังไงแล้วจะถือตำแหน่งแห่งที่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับแล้วมันกระทบคนไปหมดแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมเรียนก็คือต้องค่อยๆนะครับต้องค่อยๆผมคิดอย่างนี้ว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบทั้งหมดที่ว่ากันมาทั้งหมดนี่คือความจริงคืออะไรแล้วกฎหมายคืออะไรสิ่งที่เรากำลังจะต้องไล่กลับไปตรงนี้มันกลับไปประเด็นนั้นคือความจริงคืออะไรกฎหมายคืออะไรแล้วว่าไปตามนั้นแล้วมันจะลากเส้นไปตรงไหนมันก็จะมีdot line ไปเรื่อยครับเราข้อเท็จจริงเนี่ยเพราะว่าเราก็เห็นข้อเท็จจริงเราอยู่กับคดีข้อกฎหมายเริ่มชัดเจนแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องเอาหลักกฎหมายเข้าไปจับแล้วมันเป็นยังไง